ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของผม ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดหรือตรงไหนที่รู้สึกว่ามันยังไม่ดีมากพอก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย สำหรับเกมนี้ก็เป็นกระแสดังมากเลยนะครับในช่วงนี้ แต่สำหรับผมผมคิดว่าผมจะมาเก็บของ week ที่1แล้วก็ week ที่6ให้หมดก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าเรามาเริ่มกันที่ week ที่1ของคุณพ่อเลยดีครับ ไปกันเลย
Three, two, one, go!
สำหรับคลิปนะครับ ผมคิดว่าผม จะลง2 week ต่อ1คลิปนะครับ เพลงคุณพ่อนี่ก็เป็นเพลงหนึ่งในเพลงที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เอาจริงผมก็ชอบทุกเพลงนั่นแหละ <laughs> โอ้ยกดพลาด คือผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะแบบผมจะ ชอบกดแบบชอบลนนะครับเป็นคนแบบโคตรจะโคตรลนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สำหรับเพลงผมก็คิดว่าแบบไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ ไม่รู้จะ reaction ยังไงกับเพลงของคุณพ่อดี เลยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเพลงนี้ผมก็เล่นมาบ่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพลงใหม่อะไร แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างแบบเพลง mod ใหม่เนี่ย ผมก็อาจจะแบบมี reaction แบบโอ้ย what the hell อะไรเนี่ยแบบอย่างแช็กกี้ครับแบบหกปุ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบโอ้โห oh my god ก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลงแรกของคุณพ่อก็มาต่อเพลงที่2กันเลยโอ้ยไม่น่ากดค้างเลย สำหรับเพลงนี้ในช่วงแรกที่ผมเล่นเพลงคุณพ่อผมก็กดไม่ได้หมดแล้วครับ โอ้ยกดพลาดอีกแล้ว อย่าใจเย็นใจเย็น อย่าลนอย่าลนอย่าลน ง่ายง่ายนะ อย่าลนอย่าลน ปีโปดาดาดา อาปีโปดอดดอด คิดว่าจะแรปแข่งสู้กับผมได้หรอคุณพ่อไม่มีทางหรอก สำหรับผมสำหรับส่วนตัวของผมนะครับผมเป็นคนที่ชอบกดปุ่มค้างครับเห็นไหมเนี่ยผมชอบกดค้างแบบเนี้ย คือแบบพอกดปุ๊บไม่ได้ปล่อยเลยผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ซึ่งเวลาทำแบบนี้ทุกก็จะพลาด ก็อยากจะปรับปรุงตรงนี้ด้วย ก็เข้าสู่เพลงที่3ของคุณพ่อแล้วล่ะครับ มา สำหรับเพลงนี้ผมบอกเลยช่วงแรกที่ผมเล่นไม่ผ่านเลย สำหรับเวลาที่ผมกดปุ่มนะครับผมใช้ลูกศรกดนะครับ แบบใช้แบบ4นิ้วเนี่ยใช้กดที่เดียวกันเลยครับที่ลูกศร เพราะผมคิดเห็นว่าบางคนแบบ เห็นบางคนเขาแบบเวลาเล่นเขาแบบไปแยกกด A S แล้วอีกข้างนึงก็กดลูกศรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สำหรับผมผมกดที่เดียวเลย โอ้ยอย่าลนอย่าลนอย่าลนใจเย็นใจเย็นใจเย็นง่ายๆนะ ยิ่งลนแล้วมันจะยิ่งพลาด โอ้ยลนอีกแล้วอย่าลนอย่าลน อีโซตา โอ้ยลน สำหรับผมเป็นคนที่แพ้โน้ตเรียงนะ แบบเรียงแบบโหเรียงมาแบบสลับซ้ายขวาแล้วแบบเร็วๆด้วยโอ้โหแบบ กดมั่วเลยไม่ไหว แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลงที่3มาต่อกันที่เพลงที่2กันเลยนะครับเพลงของ Spooky Month ไปกันเลย
Three, two, one, go!
โอ้สำหรับเพลงนี้ผมคิดว่ามันยากนะ ไม่รู้สิ คิดว่าแบบมันมีโน้ตแบบชิดๆกันเยอะๆโอ้ยจะเพิ่งจะตายจะตายเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ยอย่าล้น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 ล้นอย่าล้นอย่าล้น เพลงง่ายง่ายนะ อีโออือโออีอาอีอือโออืออือโอ อือโออือโออืออาอีโออีอีโออีโออีโออีอีโออีโออีโอ ผมรู้สึกผมชอบทุกเพลงนะผมอยากจะร้องตามทุกเพลงมากแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผมร้องแบบตลอด มันก็จะดูน่ารำคาญเกินไปนะครับ ก็อาจจะร้องบ้างในบางช่วงครับ เพราะมันอินครับ
Three, two, one,
ก็มาต่อกันที่เพลงที่2เลยนะครับ กับ Spooky Month คิดว่าจะชนะข้าหรอไม่มีทางหรอก โอ้โอ้เรโอราอีโอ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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวคีย์บอร์ดพังโอ้ยพลาดไปตัวหนึ่งโหไม่น่าเอาไปดู Spooky Month เลย ไม่ต้องห่วงนะโคเฟนเดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเอง แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่2ของ week ที่2ใน week ของ Spooky Month นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่ากดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า